ตำมะม่วงมาละเจ้า ตำมะม่วงกับเจ้า ปี้ตำมะม่วงกับเจ้า <coughs> ตำมะม่วงมาแล้วค่ะ ตำมะม่วงน้องน้ำคนงามมาละเจ้า ตำมะม่วงกับเจ้าปี้เจ้าตำมะม่วงกับเจ้า
ตำมะม่วงเหรอจ๊ะ
แม่นเจ้า
โอ้ยดูท่าทางน่ากินจัง
สักถุง
ตำมะม่วงถุงหนึ่งจ้ะ
ได้ค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มดีเจ้า
เออเอาเผ็ดหน่อยก็ได้จ้ะ
ได้ค่ะงั้นรอสักครู่นะคะ
จ้ะ
เชิญนั่งด้วยกันก่อนค่ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ได้แล้วจ้ะทั้งหมด40 บาทจ้ะ
แบงค์พันนะจ๊ะ
ได้จ้ะสักครู่นะคะ คุณพี่เงินทอนค่ะเงินทอนค่ะคุณพี่เงินทอนค่ะคุณพี่คะคุณพี่เงินทอนค่ะ
หนูเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ หนู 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 หนูเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ หนูไม่เป็นไรใช่ไหม
คุณพี่ลืมเงินทอนค่ะ
จ้ะหนูอย่าเป็นไรนะ หนู ช่วยด้วยช่วยด้วยคนถูกรถชนจ้า หนู ช่วยด้วย เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
สวัสดีจ้ะคุณนาย
หายแล้วเหรอจ๊ะ
หายแล้วจ้ะ วันนี้ฉันกับลูกอ่ะจะมาขอบคุณคุณนายจ้ะที่ช่วยเรื่องค่ารักษาพยาบาลลูกฉันนะจ๊ะ ถ้าไม่ได้คุณนายนะฉันสองคนก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมารักษาพยาบาลลูกฉันเลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเพราะว่าจริงๆก็ถือว่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ฉันน่ะไหนๆก็มาละ เห็นว่าค้าขายไม่ได้อยู่หลายวันอันนี้จ้ะ ฉันให้เงินช่วยเหลือเป็นการตอบแทนนะ
ฉันไม่เอาดีกว่าจ้ะคุณนาย คุณนายเอาคืนไปเถอะค่ะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
แค่คุณนายอ่ะ ดูแลลูกฉันเป็นอย่างดีอ่ะ ฉันก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วจ้ะ
แล้วอย่างนี้จะทำไงต่อล่ะจ๊ะเนี่ยดูท่าทางอ่ะจะหาบเร่ต่อไหวหรอ
ช่วงนี้ฉันก็คงหยุดพักไปก่อน ปกติแล้วลูกสาวฉันน่ะเป็นหลักในบ้าน คอยหาบเล่ขายตำมะม่วงแทนฉัน เพราะว่าตอนนี้ฉันเป็นโรคหัวใจ ยกของหนักก็ไม่ได้อะจ้ะ คงต้องพักไปก่อนนะจ๊ะคุณนาย จนกว่าลูกฉันจะหายดีเนาะลูกเนาะ
เอาอย่างนี้ไหมจ๊ะ แถวหน้าหมู่บ้านฉันเนี่ยมีตลาดนัดเป็นชุมชนเลยนะท่าทางจะขายของได้แต่ฉันน่ะไม่แน่ใจนะว่าพื้นที่มันยังว่างอยู่หรือเปล่า เอาเป็นว่า ฉันให้เปิดร้านตำมะม่วงที่หน้าบ้านฉันไปก่อนละกันนะ
หน้าบ้านคุณนายเนี่ยนะคะ
จ้ะฉันไม่คิดค่าเช่าด้วยถือว่าเป็นการช่วยตอบแทนไปก็แล้วกัน
จริงๆใช่ไหมจ๊ะคุณนาย น้ำต่อไปนี้ลูกไม่ต้องหาบเล่กลางแดดอีกแล้วลูก
จริงจ้ะแม่
งั้นฉันสองคนขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณจ้ะคุณนาย
ดีจังเลยแม่
ไปเลย ไปแล้วนะไปลูกไป
ค่อยจ้ะ ดีจังเลยนะแม่ มาแล้วจ้ะแม่
เอาวางเลยลูก
โอ้โหแม่แต่งตัวซะสวยเลยนะจ๊ะ
แหม เราอะมาขายตำมะม่วงดูสิบ้านหรูขนาดเนี้ย จะมาแต่งตัวแบบแม่ค้าหาบเล่ได้ไงน้ำ
อื มป่ะเดี๋ยวหนูช่วยเตรียมของ
มาเลย อ้าวตำมะม่วงจ้าตำมะม่วงจ้า
อือหื อป้าขายอะไรเนี่ย
ตำมะม่วงจ้าเห็นมันขายอะไรจ้า
แล้ว หืมแล้วโอ้โห แล้วป้าใช้แรงงานเกินไปไหมเนี่ยดูสิแผลเต็มเนื้อเต็มตัวยังใช้แรงงานอีกน้องสาวจ๊ะถ้าไม่อยากใช้แรงงานกับป้าแก่ๆแบบนี้มาอยู่กับพี่เนี่ยพี่อะเลี้ยงดูอย่างดีเลยยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมมาอยู่ด้วยกัน
หยุด นี่ลูกสาวใช่นะน้ำเข้าบ้านลูกอย่าให้ไอ้แมลงเม่าแถวนี้มันมาแทะเอาลูก
ได้จ้ะแม่
<laughs> สวัสดีครับแม่สะใภ้
ฉันไม่อยากมีลูกเขยเว้ยจะเอาอะไรว่ามา
แล้ว เมนูก็ไม่มีบอกขายแล้วมั้งเนี่ย
ดูนี่ เมนูอยู่ที่ปากตำมะม่วงอย่างเดียวอ่ะโลกมันไม่จำหรอกจ้าอย่างแรกตำแมงม่วง
ฮะ ตำแมงม่วง
เมนูที่สองตำม่วงแห นม
มีแหมีนม
เมนูที่สามตำมะม่วงหมูกรอบเค็ม
บรา หมูกรอบเค็ม
เมนูสุดท้ายตำแตงม่วง
จัดมาเลยป้าไม่ลงไม่รอมันอยากลองไม่ได้ทุกอย่างเลยจัดมาเลยเดี๋ยวนั่งรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาสักเมนู
เอาอะไรนมนมนะชอบนมอ่ะ
ตำแหน
อ๋อจัดเลยนะแหนม
ม ไปรอเลยจัดให้
ขอนั่งมองป้าดูแหนดูนมหน่อยสิ
ได้รอแป๊บหนึ่ง ได้แล้วจ้ะตำม่วงแหนม
หุยแล้วอะไรคือแหนมอ่ะ
นี่อะไร
เนี่ยเหรอ แหนม
แหนมสะกดยังไง
สระแอหอหีบนอนหนุ่มมอม้า อ๋อ ถึงว่าเป็นแหนมนี่เอง
ไหนพูดสิ
แหนม
กินให้อร่อย
จ้าถึงว่าภาษาไทยเราได้เกรดหนึ่งเนี่ยมันเป็นสะกดอย่างนี้นี่เอง ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวกลมกล่อมบวกความอร่อยของแหนม ป้าอุ๊ย แม่สะใภ้เท่าไหร่จ๊ะ
พูดจาไม่เข้าหูก็ตรงนี้แหละ ว่าแต่อร่อยไหม
<laughs> อร่อยมากเลย
ป้าดีใจ
เท่าไหร่จ๊ะ
ราคากันเอง40
40โอ้โหทั้งแปลกใหม่ create ขนาดนี้40 บาท
ป้าก็ต้องขายชนิดที่ว่าแม่ค้าอยู่ได้
อื
ลูกค้าก็อยู่ได
ม้ นี่แหละช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมต้องการแบบนี้
แน่นอนป้าเป็นคนที่คนสังคมต้องการ
อ่ะ shake hand
เนี่ยผู้คนน่ะชอบคิดว่าอยู่บ้านหรูแล้วจะต้องขายแพงป้าขายราคาแค่นี้แหละวันหน้าจะได้มากินป้าอีก
จ้ะวันหน้าเจอกันแน่นอน
จ้าขอบใจนะ
ไปแล้วนะ ขอหน่อย
แถมยังดีเว้ย
อยู่ตรงไหนเนี่ย
อุ๊ยลูกค้าหนูจ๋าหนูจ๋า ตำมะม่วงไหมจ๊ะ
อะ อยู่นี่เหรอ
ทางนี้จ้า มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
หนูอะไรตัวใหญ่เบ้อเร่อเฮ้อ หูหาเจอจนได้ร้านป้าอยู่นี่นี่เอง ขายในบ้านหลังใหญ่แบบนี้เลยเหรอจ๊ะหนูตามมาเนี่ยกว่าจะหาเจอเห็นเขาลือกันอะไรตำแมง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  แมง
อ๋อตำแมงม่วง
แมง นั่นแหละค่ะหนูจะมาชิมวันนี้
ได้นั่งรอเลย
จัดให้หนูเด็ดๆเลยนะคะ
จัดไปนั่งเลยตำแมงม่วง มาแล้วจ้า
โอ้
นี่
ตำอะไรนะป้า
ตำแมงม่วง
ตำแมงม่วงน่ากินมวกมวกเลย
นี่ไม่คิดจะถามเหรอว่าทำไมมันถึงต้องตำแมงม่วงอ่ะ
หืม ยังไม่ได้คิดแต่ว่า มันไม่ใช่ลูกแมงสาบใช่ไหมเนี่ย
<laughs> โปรตีนเยอะดี
อะ
เว้ยล้อเล่นเนี่ยเป็นแมลงธรรมชาติกินได้
ไปป้าไปขายของหนูจะกิน ป้า
จ้า
เก็บตังค์จ้า
อร่อยจนลุกมาจ่ายเงินไม่ไหวเลยไงเรา
โอ้ยมันอิ่ม เท่าไหร่
40
ฮะ40
ฟังไม่ผิด40
40 บาทนี่ค่าแมลงยังไม่ได้เลยนะเนี่ยป้า
เอานะป้าก็ขายเอาช่วยๆกันลูกค้าเยอะป้าก็พอมีกำไรเอามา40
หนูจะบอกให้นะหนูจะไม่ไปเผาประกาศหรอกว่าร้านป้าอร่อยหนูจะให้มันเป็นร้านลับๆของหนูเพราะหนูจะมาแอบแซ่บทุกวันเลย
ไปเถอะกลับไปเลย
ป้าพรุ่งนี้เตรียมแมงนะ
โอ๊ย
ป้า
คุณหนูมิวดีใจจังเลยค่ะ
หนูก็หาป้าตั้งนานแน่ตั้งแต่ป้าไม่ได้ไปเดินหาขายนะ คิดถึงตำป้าที่สุดเลย
ลูกค้าแฟนพันธุ์แท้
ก่อนหนูจะหาป้าเจอนะแทบพลิกแผ่นดินอย่างนี้เลย
แฟนพันธุ์แท้
งั้น หนูเอาตำเหมือนเดิมเลยค่ะ
ตอนนี้ป้า คิดเมนูใหม่ๆได้ตั้งเยอะเลยตำมะม่วงเดิมๆอ่ะมันเพี้ยนๆไปแล้วค่ะคุณมิว
วันนี้ป้ามีอะไรมาแนะนำอยู่บ้างคะ
ตำหมูกรอบเค็มค่ะ
ตำหมูกรอบเค็มนี่ป้ามีหมูกรอบด้วยเหรอเนี่ยงั้นจัดมาให้มิวเลย1 จานค่ะ
จัดปะค่ะ คุณมิวนั่งรอนะคะ
ได้ค่ะ
มาแล้วค่ะคุณมิว
โอ้ ป้าแล้วหมูกรอบอ่ะ
คุณมิวคะคุณมิวดูดีๆสิคะตำม่วงหมูกรอบเค็ม
ตำม่วงหมูกรอบเค็ม
อันนี้ป้าทำพรีเมียมให้คุณมิวเลยนะคะเนี่ยลองชิมดูนะคะคุณมิว
ป้าไก่คิดเงินเลยจ้า
คุณหนูมิววันนี้ ป้าไม่คิดตังค์หรอกค่ะคุณหนูมิวอุตส่าห์ตามหาป้าดูสิป้าจะร้องไห้แล้วเนี่ย
เรื่องเนี้ยต้องลงโซเชียลแน่นอนดัง
ดังดังดัง
ดังดังดังอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณหนูมิว
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนู ลงให้แน่นอนค่ะโพสต์ลงโซเชียลเลยค่ะ
เฮ้ย น่ารักจริงๆ กินตั้งแต่หาบเล่เลย
ป้า
เอ้ย
เอาเหมือนเดิมจ้ะ
อามเอ็งไม่เบื่อหรือไงเนี่ยไอ้ตำแตงม่วงเนี่ยกินทุกวัน
มันดีต่อสุขภาพนะป้า
จ้าพอสายเขียว รอแป๊บนึงใส่ถุงใช่ไหม
ใช่จ้ะ
รอแป๊บรอแป๊บยืนรอเลยนะ มา โอ้เดี๋ยวหาถุงก่อน
ฉันเปลี่ยนใจแล้วใส่จานดีกว่า
ใส่จาน
แต่ฉันยืมจานไปก่อนนะแล้วก็ตังค์อะแปะไว้สิ้นเดือนเหมือนเดิมเดี๋ยวฉันจ่าย
สิ้นเดือนอีกแล้ว
โอ้ป้าเออน่ามาเถอะ
ป้าบริการทุกระดับประทับใจอยู่แล้วตำแตงม่วง
น่ากินสุดๆไปเลยป้า
แน่นอนน่ากินเหมือนป้าเลยนะ
มา
สิ้นเดือนมาจ่ายด้วยนะ
ได้
แล้วอย่าลืมมาจ่ายป้าด้วยล่ะ
ครับ
แม่จ๋า
อ้าวน้ำมือตัวแม่เหม็น
ไม่เหม็น
วันนี้ไม่ไปเรียนเหรอลูก
วันนี้หยุดจ้ะแม่
แล้วจะมาช่วยแม่ละสิ
ใช่จ้ะแม่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยลูกตั้งแต่เราไม่ต้องไปหาขายตำมะม่วงอะนะแม่สบายขึ้นเยอะเลย
จริงจ้ะถือเป็นบุญคุณของเราจริงๆเนาะ
คุณนายเขามีบุญคุณกับเราจริงเขาช่วยเหลือเราไม่งั้นน่ะหนูคงไม่ได้กลับไปเรียนแน่เลย
จริงจ้ะแม่
และอีกอย่างนะตั้งแต่แม่ขายสบายๆเนี่ยนะ แม่อาการโรคหัวใจไม่กำเริบเลยลูก
อุ้ยดีจังเลยจ้ะเห็นแม่มีความสุขในการขายของหนูก็ดีใจค่ะ
ตั้งใจเรียนล่ะเรียนจบอ่ะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาขายตำมะม่วงแบบแม่
ได้สิจ้ะ ได้เลยจ้ะงั้น
อ้าวคุณนายสวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
วันนี้กลับเร็วจังเลยค่ะ
พอดีเลิกประชุมเร็วอ่ะ
อ๋อ
นี่ฉันน่ะได้ข่าวว่าร้านตำมะม่วงที่เนี่ยล่ำลือกันทั่วหมู่บ้านเลย ว่าอร่อยนักอร่อยหนาขนาดแม่ค้าในตลาดฉันไปซื้อของเขายังชมเลย
ก็ได้คุณนายละค่ะ6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยฉันสองคนแม่ลูกสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ
หายดีแล้วใช่ไหมจ๊ะ
หายดีแล้วค่ะ
นี่ฉันน่ะว่าจะชวนเธอสองคนแม่ลูกอ่ะมาช่วยฉันหน่อยฉันกำลังจะขยายเปิดธุรกิจทางด้านอาหารน่ะ อยากจะได้เมนูตำมะม่วงอ่ะไปเป็นเมนูเด็ดประจำร้านเราก็ชวนเธอแม่ลูกสองคนไปเป็นหัวเรือใหญ่ในการคุมร้านให้ฉันนะลองตัดสินใจดูนะจ๊ะ
ป้าอุ๊ย แม่สะใภ้สวัสดีครับวันนี้เอาเหมือนเดิมนะ
จ้าตำม่วง
แห่นม
เอ้ยจัดไปน้ำช่วยแม่ลูก
เออ แต่ป้าครับ
คะ
ผมคิดดูแล้วอ่ะผมอยากซื้อสูตรตำมะม่วงของป้าเอาไปขยายสาขาทั่วประเทศแต่เรื่องเงินป้าไม่ต้องห่วงนะ ผมอ่ะจ่ายไม่อั้นป้าอยากได้เท่าไหร่ป้าพูดมาเลย
คือป้าคงขายคุณไม่ได้หรอกค่ะ
ฮะ ทำไมอ่ะนี่ถ้าไม่ติดว่าฝีไม้ลายมือป้าเด็ดเนี่ยผมไม่งอป้าเลยนะป้าอยากได้เงินเท่าไหร่อ่ะป้าพูดมาผมจ่ายให้ไม่อั้น
เงินน่ะมันไม่สำคัญสำหรับป้าหรอกค่ะสำหรับป้าใจสำคัญกว่า คุณผู้หญิงท่านนี้ มีบุญคุณกับป้ามากคุณดูสิป้าเขียนป้ายว่าไงคะ
ตำมะม่วงสำนึกบุญคุณ
ใช่ แล้วคุณจะให้คนอย่างป้ามาเนรคุณคนได้ยังไงในเมื่อคุณผู้หญิงท่านนี้เขาเป็นคนให้โอกาสชีวิตป้าไม่ต้องไปหาบเล่ขายตำมะม่วงอ่ะ คุณเข้าใจป้านะ
ผมเข้าใจครับแต่ว่า แหนมเอาเหมือนเดิมนะ
ได้ค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ คุณผู้หญิงคะฉันน่ะตัดสินใจแล้วค่ะว่าฉันน่ะจะช่วยคุณผู้หญิงค่ะ
ขอบใจมากเลยนะ อย่างน้อยอ่ะฉันสะดุดชื่อตำมะม่วงสำนึกบุญคุณฉันคิดไม่ผิดเลยนะที่ช่วยเหลือหนูไว้ในวันนั้นน่ะทำให้ฉันน่ะมีธุรกิจใหม่ในวันนี้ต้องขอบคุณแม่ลูกทั้งสองคนด้วยนะคะ
เราสองคนนะต้องขอบคุณคุณผู้หญิงมากกว่าค่ะเพราะคุณผู้หญิงอ่ะเป็นผู้ให้ก่อนค่ะ
อย่างน้อยฉันก็
ป้า
อ้าว
หนูเอา ตำอะไรนะ
แมงม่วง
แมง ใช่ รอที่โต๊ะนะ
ของคุณมิว
ตำม่วงหมูกรอบเค็มค่ะ
ได้เลยค่ะอันนั้นตำม่วงแห
แหน
น
ม
มวันนี้ป้าจะบอกว่าป้าเพิ่งคิดเมนูใหม่มา
เมนูอะไรคะ
ตำม่วงถาด
โอ้ยเอาซื้อเอา
เอาอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อเป็นการฉลองในฐานะที่เราจะเป็นหุ้นส่วนกัน ฉันขออนุญาตเลี้ยงลูกค้าทั้งโต๊ะนี้ทั้ง3คนเลยได้ไหม
เย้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 
มาลุย น้ำแกะขนมจีนเลยลูก มาแล้วจ้า
น่ากินสุดๆ
เนี่ยแหละเป็นเมนูใหม่ของเราตำม่วงถาดจ้า
เดี๋ยวนะคะในฐานะที่เป็นเจ้าภาพขอจ้วงประเดิมก่อนนะคะ
เชิญจ้า
เต็มที่เลยค่ะทุกคน
ประเดิมก่อนนะคะ หอมมากอะ
โอ้ย ประธานเปิดแล้วกรรมการลุยได้
ซัดเลยนะคะ
โอ้ย
โอ้ย
ขออีกจานได้ไหม
จัดป้า10 จานเลย
อี จ๋า แกดูสิร้อนก็ร้อน แถวบ้านฉันนะเมื่อก่อนเป็นยังไงตอนนี้ก็ไม่เปลี่ยนเลย
โอ๊ย ใช่แกบ้านแกเนี่ยกว่าจะเข้าถึงบ้านได้เนี่ยลำบากลำบนมากเลยนะถนนก็โลกรัง รถก็เข้าไม่ได้อีก
เฮ้ย
อะไรจะกันดารขนาดนี้
ฉันคิดถูกคิดผิดที่กลับมาเนี่ย ร้อนก็ร้อนอ่ะ
มันนอกแกเนี่ยไร้การพัฒนามากเลยนะ
น้ำจริงๆด้วย กระเป๋าหนักไหมครับเดี๋ยวช็อปช่วย
ออกไปนะ
ไปเลยนะอย่าเอามือสกปรกของแกมาจับข้าวของของฉันนะ
น้ำไปต่างประเทศตั้งหลายปีอะ มีผัวหรือยังจ๊ะ ช็อปอะยังพอมีที่ว่างอยู่ไหม แต่น้ำไม่ต้องกลัวนะช็อปอะเรียนภาษาอังกฤษมาแล้ว <coughs> I love you and miss you very too much
หยุดเลยนะ แกหยุดพูดเลยนะฉันไม่อยากให้ใครแถวนี้มาเห็นว่าฉันเสวนากับคนโสโครกอย่างแกอะ
น้ำแกอย่าบอกนะไอ้บ้านนอกคนนี้มันชอบแก
ก็ใช่สิแกมันอะตามฉันมาตั้งแต่เมื่อก่อนละแต่สภาพบ้านนอกอย่างเงี้ยฉันไม่เอาหรอกนะฉันอายคน
โอ้ my god มันนอกมากเลยหลบไปเลยนะเพื่อนฉันจะเดินหลบออกไปเหม็นกลิ่นโคลนสาบควายออกไปไกลเลย
น้ำแต่กระเป๋ามันหนักนะเดี๋ยวช็อปช่วยถือ
อย่ามายุ่ง
ไม่ต้องยุ่ง
น้ำรอก่อน
จ๋าแกดูบ้านฉันสิฉันไปทำงานถึงเมืองนอกส่งเงินกลับมาแต่สร้างบ้านได้หลังแค่เนี้ย
ก็แล้วทำไมถ้าแกอยากได้บ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยแกไม่อยู่ต่อล่ะจะตามฉันกลับมาทำไม
แหมฉันอะก็นึกว่างานมันจะสบายไงที่ไหนได้ให้ฉันรับแขกทั้งวันทั้งคืนอะนะเกิดฉันฝืนตัวเองกว่านี้ฉันได้ทรุดหนักแน่ แก เดี๋ยวฉันต้องไปดูสวนก่อนนะฉันทิ้งมานานละไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างอะ
เดี๋ยวงั้นฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อนน่ะรถฉันก็จอดอยู่ตรงนู้น ทางเดินกลับไปก็ลุกลังกว่าจะเดินไปถึงอีก
ขอบใจแกมากนะจ๋าที่มาส่งอะ
ไว้เจอกันนะเพื่อน
กลับดีๆนะแก
โอเค
ลูกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย
ไปขายน่าจะได้อยู่
มัน น้ำลูกป้าน้อยนี่นา
ดินก็แฉะ
กลับมาแล้วเหรอเนี่ย น้ำ
เอ้าไอ้
โห น้ำเดี๋ยวนี้นี่สวยขึ้นแต่งตัวก็ดูดี แถมยังใส่ทองเส้นเบ้อเริ่มเลยเนี่ย ไปทำงานที่เมืองนอกเมืองนานี่น่าจะได้ตังค์เยอะเนาะแถมยังมีบ้านหลังใหญ่ด้วยอะ
<laughs> ก็นิดนึงอะแก แต่เนี่ยแกคิดว่าเยอะแล้วเหรอของพวกเนี้ยมันยังไม่ถึงครึ่งที่ฉันมีเลยนะ
โหงั้น แกจะมีตังค์ให้ฉันยืมบ้างไหมอะ
แหมไอ้เจอหน้าฉันแกจะขอยืมเงินเลยหรือไงฉันอะยังไม่มีให้แกยืมหรอกนะฉันเพิ่งหุ้นธุรกิจกับเพื่อนไปเปิดร้านชาบูแถวในเมืองอะแก เดี๋ยวฉันได้ทุนคืนฉันให้แกยืมแล้วกันนะ
โอ้ตังค์นิดๆหน่อยๆทำมาเป็นขี้งกไม่ให้ยืมกลัวฉันไม่คืนหรือไงฮะ
แกไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมฉันไปก่อนนะ
อย่าให้ฉันรวยบ้างนะ ฉันก็จะไม่ให้ยืมเหมือนกันหรอก
เบื่อจังเลยร้อนก็ร้อนยังต้องมานั่งทำงานบ้านอีก ฉันคิดถูกไหมเนี่ย
น้ำกลับมาแล้วเหรอ
เอ้า
อุ๊ยฉันเอามะม่วงมาฝากดีใจจังเลยไม่เจอน้ำตั้งนานคิดถึงมาก
มิวมะม่วงอะไรของแกอะมะม่วงบ้านนอกแบบเนี้ยฉันกินไม่ได้หรอกนะระดับฉันอะต้องเขียวเสวยเท่านั้น
น้ำนี่มันของฝากนะถ้าจะไม่กินอ่ะก็รับเอาไว้หน่อยก็ได้จะเอาไปทิ้งอ่ะฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อยนี่ตั้งแต่กลับมาจากเมืองนอกนี่ น้ำดูเปลี่ยนไปมากเลยนะ
มิวแค่ฉันไม่รับของของแกเนี่ยฉันเปลี่ยนไปตรงไหน แกไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมกลับไปได้ละฉันจะได้เข้าห้องน้ำ
ไม่ต้องไล่ฉันหรอก กลับมาจากเมืองนอกแล้วถ้าจะทำตัวหยิ่งขนาดนี้นะฉันว่าคงไม่มีใครคบด้วยหรอก
ฉันไม่สนใจหรอกนะไอ้พวกบ้านนอกเนี่ยไปได้แล้วแกอะ ร้อนจะตายอยู่แล้ว น้ำน้ำน้ำหยุดเลยนะ พวกแกสามคนหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ อย่าเอาเท้าสกปรกของแกมาเหยียบบนบ้านฉันไปทำไร่ทำสวนมา เหม็นจะตาย
ก็เราดีใจที่น้ำกลับมา คิดถึงคิดถึง
คิดถึงอะไรของแก ฉันไม่เห็นอยากเจอแกเลย
ว่าแต่รอบเนี้ยน้ำกลับมาเนี่ยน้ำมาอยู่นานไหมอะ
แกไม่ต้องยุ่งสักเรื่องได้ไหมแสเรื่องชาวบ้านทำชีวิตตัวเองให้ดีก่อนเถอะ
น้ำ ถ้าแกมีอะไรให้ฉันช่วยอ่ะก็บอกได้นะ
คงไม่มีหรอกจ้ะ ไม่มีอะไรแล้วก็กลับไปได้ละ กลับไปสิ เหม็น อยู่ใกล้ขนาดนี้ฉันยังเหม็นเลยเนี่ย สวนบ้านฉันมันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
น้ำ ช็อปมาหาแล้วคิดถึงช็อปไหมแต่น้ำไม่ต้องตอบนะช็อปอะคิดถึงน้ำมากเลยว่าแต่ น้ำอยากให้ช็อปช่วยอะไรไหมช็อปช่วยได้ทุกอย่างเลยนะนี่ช็อปเตรียมจอบมาด้วยช็อปอะตั้งใจจะมาปลูกต้นรักของเราสองคนเลยนะเอาเลยไหมช็อปคุณเลยนะ
อย่า ต้นลงต้นรักอะไรของแกอะไปไหนก็ไปเลยนะฉันจะบอกแกให้นะว่าฉันอะไม่เอาสภาพอย่างแกมาเป็นผัวหรอก ฉันยอมแก่ตายดีกว่ามีผัวแบบเนี้ย มันนอก
ทำไมอะน้ำคนบ้านนอกก็มีหัวใจนะแต่หัวใจของช็อปอะเป็นของน้ำนะ
อุ้ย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  หมาเห็นเครื่องบิน แต่เป็นเครื่องบินลำผุๆนะ ไปละ
หมาน้อยไอ้ แกหมายความว่าไงอะ
ไหนว่าเครื่องบิน
ไปเลยช็อป ไปไหนก็ไปเลยเห็นไหม
ไล่ช็อปอย่างเดียวเลย
ฉันโดนล้อเห็นไหม
แต่ช็อปยังไม่เห็นเครื่องบินเลยอะน้ำ
เนี่ยมิ้ววันก่อนไปเจอน้ำมาที่สวนหายหน้าหายตาไปตั้งนานเดี๋ยวนี้นี่แต่งตัวไฮโซใส่ทองนี่เม็ดเท่านี้
โอ้ย
แล้วอีกอย่างนะเดี๋ยวนี้มันหยิ่งขึ้นว่ะโอ้ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
เออฉันก็ไปเจอมาเหมือนกันฉันอุตส่าห์เอามะม่วงไปฝากเพราะเห็นว่าไม่เจอกันนานฉันก็เลยคิดถึงบอกว่ากินมะม่วงไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นมะม่วงอะไรฉันก็งงว่ะอยู่ดีๆก็เปลี่ยนไปขนาดนี้เลยอะนี่แค่กลับมาจากเมืองนอกอะเนี่ย
เอออะไรของมันก็ไม่รู้ น่ามันไส้
พ่อหลวงมาหาฉันมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ก็เนี่ยจะมาหาน้ำเรื่องกองทุนหมู่บ้านน่ะพอดีมีกองทุนออมเงินของคนในหมู่บ้านเขาเวลาใครเดือดร้อนได้ยากอะไรก็จะสามารถเบิกเงินตรงเนี้ยไปใช้ก่อนได้ น้ำสนใจไหม
ไม่อะค่ะฉันไม่สมัคร ฉันไม่ต้องการช่วยเหลือใครแล้วก็ไม่ต้องการให้ใครมาช่วยเหลือฉันด้วย ถ้าพ่อหลวงไม่มีธุระอะไรแล้ว เชิญค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปดูสวน
โอเคโอเค
อุ้ยน่ากิน ขาดอะไรบางอย่าง เอ้า ซอสหมดอีกละโอ้ยตลาดก็อยู่ไกล ไปยืมน้ำดีกว่า
เงินก็ไม่ค่อยมี เอ้าพี่มาตูมมาแล้วเหรอคะ
เอา มา อ่ะนี่น้อง
งานละเอียดสวยเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
น้ำ
ละเอียดสิ แต่ทองปลอมล็อตเนี่ย ขึ้นราคาหน่อยนะ
เอ้าพี่ทำไมขึ้นราคา
ทองปลอม
โอ้โหช่วงนี้ค่าไฟก็แพงค่าน้ำมันก็ขึ้น พี่เก็บราคาเดิมพี่ก็ไม่ได้ต้นพอดีดิ
ไอ้น้ำมันใส่ทองปลอมเหรอเนี่ย
แต่ฉันอะ
งั้นแสดงว่า
เป็นลูกค้าประจำนะ
หมายความว่าที่ผ่านมา
ฉันขอราคาเดิมได้ไหมอะ
มันก็ใส่ของปลอมหมดเลยดิ
ฉันก็ไม่ค่อยมีเงินเหมือนกันน่ะ
อ่ะ เห็นแกเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าแก่แล้วกัน เท่าเดิมก็ได้
ได้ค่ะ เท่าเดิมเลยเนาะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ครบนะคะพี่
โอเค ไว้ถ้าเราอยากได้เพิ่มอีกอะ ก็โทรมาบอกพี่แล้วกัน
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่มาตูม อุ้ย ก็เหมือนของจริงเลยวะ
อันแน่ อะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ทันแล้วน้ำแหมทำเป็นแต่งตัวไฮโซชัดๆยิงๆอวดรวยที่แท้ก็ใส่ทองปลอมเนี่ยนะ ถ้าไม่มีอ่ะก็ไม่ต้องอวดโอ้
ไอ้ ฉันก็อึดอัดเหมือนกันนะที่ฉันต้องปิดบังอยู่แบบเนี้ย แล้วตอนนี้ในหมู่บ้านอ่ะก็ไม่มีใครคบหาฉันเลยอ่ะ
ก็ทำตัวแบบนี้ไงใครจะไปกล้าคบใส่หน้ากากเข้าหาคนอื่นเนี่ยฮะ คนอื่นเขาก็เห็นไปทำงานเมืองนอกเมืองนา ก็พลอยดีใจไปด้วย ที่แท้ก็ใส่แต่ของปลอมเนี่ยนะน้ำไม่ต้องใส่แล้วเนี่ยโอ้
ไอ้ ฉันขอโทษนะแก ต่อไปอ่ะฉันจะไม่ทำแบบนี้หรอก
คิดได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย ถ้าแกคิดได้อะเพื่อนๆก็พร้อมที่จะให้อภัยและไอ้พวกทองปลอมพวกเนี้ยเลิกใส่ซะนะ อายเขา น้ำปลาอยู่ในครัวใช่ไหม
ไปหยิบเองแล้วกัน ช็อตนน
ขอบใจจ้า
ว่างขนาดนี้มิ้วช็อป น้ำขอโทษนะที่น้ำหลอกลวงทุกคนอะ มิ้วกับช็อปให้อภัยน้ำเถอะนะ
ไอซ์ก็บอกมิวแล้วแหละแต่เห็นไอซ์บอกว่าน้ำเองก็คิดได้แล้วไม่ใช่หรอเราสองคนก็ให้อภัยอยู่แล้วแหละใช่ไหม
ยังไงเราทั้งหมดทั้ง3คนเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันทั้งหมด เพื่อนกันอะมันตัดกันไม่ขาดหรอกนะ แต่ว่าช็อปอะมีเพื่อนเยอะแล้ว อยากเลือกเป็นแฟนได้ปะ
ก็ไม่ติดนะ น้ำก็โสดอยู่จีบได้
ช่วยฉันด้วย
เอาฉันมาทำไมเนี่ย ไปดีกว่า จีบกันไปเลย
ไปได้ก็ดี ถ้าอย่างนั้นหลังจากเนี้ย น้ำก็มาช่วยช็อปทำไร่ทำนาน้ำรับได้ไหม
ได้สิน้ำอ่ะเปลี่ยนตัวเองแล้วนะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช็อปจะไปช่วยน้ำทำสวนโอเคนะ
ได้
จับมือ งั้นเราสัญญากันแล้วนะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเริ่มที่ช็อปเองอ่ะจะไปช่วยน้ำทำสวนดีไหม
ดีปะไปเลยไหม
น้ำนี่ก็เหมือนน้ำจริงๆเลยนะเหมือนสายน้ำที่พัดผ่าน